นะครับ โดยใช้ร่วมกับ PLC FX 3G 40 NT นะครับ ตอนนี้ผมใช้ระบบ timer ในการสั่งงานจาก PLC นะครับ ให้เป็นระบบแบบวนลูปง่ายๆนะครับ โดยการใช้ timer ในการรีเซ็ตและก็ในการที่จะเซตให้วนอยู่อย่างนี้นะครับ โดยตั้งค่าหน่วงที่ PLC อยู่ที่ 400 นะครับ 400 แล้วก็ใส่ timer ลงไป ก็จะหมุนไปหมุนกลับตามคำสั่งของ PLC นะครับ ที่เราเขียนลงไปนะครับ โดยการตั้งเวลาไว้นะครับ แบบนี้นะครับ test สัญญาณในการใช้สัญญาณ Input Output ได้ปกตินะครับ ตัวนี้สัญญาณเพาผมไม่ได้คำนวณนะครับ ก็เขียนตาม PLC รับได้แล้วก็ servo motor ที่ไม่เกินค่าสัญญาณเพานะครับ เป็นปกติที่เราใช้ test นะครับ ไม่ได้คำนวณค่ารอบว่าจะวิ่งกี่รอบกี่อะไรนะครับ เรา test ความสมบูรณ์ของการเชื่อมต่อระบบการทำงานของ servo motor ว่าปกติหรือไม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ